สวัสดีครับนักศึกษาและท่านผู้ชม ผมรองศาสตราจารย์ดร.พิทักษ์ศรีสุขใส วันนี้จะ แนะนำชุดวิชา 60725 เศรษฐศาสตร์ทรัพยากรมนุษย์ และการจัดการทรัพยากรมนุษย์ในองค์กร จะเห็นว่าชื่อชุดวิชานะครับมีทั้งสองส่วนนะครับคือเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรมนุษย์และ อีกส่วนหนึ่งก็คือการจัดการทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรนะครับ ชุดวิชานี้นะครับเป็นวิชาเลือกของสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Human Resource Economics and Human Resource Management in Organization นะครับ ก็ ชุดวิชานี้ได้ทำการปรับปรุงใหม่เราได้ออกแบบหน้าปกนะครับก็จะมี2เล่มนะครับเล่มแรกก็จะเป็นหน้าปกสีโทนสีเขียวอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นสี แสดนะครับสีส้มนะครับสีส้มแล้วก็ขาวดำนะครับก็จะ ได้ นักศึกษาจะได้เรียนในวิชานี้ซึ่งค่อนข้างจะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายจุดด้วยกันนะครับ ชุดวิชานี้นะครับ เป็น ชุดวิชาที่ระดับบัณฑิตศึกษานะครับซึ่งเป็นระดับนักศึกษาระดับปริญญาโทนั่นเองนะครับซึ่งเราปรับปรุงให้มีความทันสมัยทั้งในด้านข้อมูลและเนื้อหานะครับมีการเพิ่มเนื้อหาหลายส่วนด้วยกันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้แก่นักศึกษานะครับครั้งนี้ก็เป็นการปรับปรุงครั้งที่2นะครับปี 2568 นะครับ เรากำหนดเปิดสอนภาคปลายนะครับภาคปลายของปีการศึกษาทุก นะครับ ตั้งแต่ปี 2567 นะครับ เป็นวิชาเลือกนะครับระดับปริญญาโทสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับวิชานี้ก็มีจำนวนหน่วยกิตคือ6หน่วยกิตนะครับ ในชุดวิชาเนี่ยเรามี3องค์ประกอบ3อย่างที่นักศึกษาจะได้รับนะครับก็คือ มีประมวลสาระชุดวิชาซึ่งจะเป็นเนื้อหา แล้วก็แนวการศึกษา นี่ก็จะอธิบายโครงสร้างชุดวิชาทั้งหมดมีกิจกรรมนะครับให้นักศึกษาลองทำเหมือนเป็นแนวข้อสอบนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนักศึกษาซึ่งนักศึกษาอาจจะต้องเมื่อลงเรียนวิชานี้แล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมให้นักศึกษาทำผ่านระบบ e-learning นะครับหรือกิจกรรม ในการสัมมนาเสริมนะครับ เนื้อหาที่สำคัญของชุดวิชา นี้นะครับก็คือทรัพยากรมนุษย์นะครับและตลาดแรงงาน อุปสงค์ของแรงงานเราเริ่มจาก เศรษฐศาสตร์ทรัพยากรมนุษย์นะครับ แล้วก็ต่อด้วยนะครับอุปทานของแรงงาน ทฤษฎีการตัดสินใจการทำงานการผลิตในครัวเรือนนะครับครอบครัว และวงจรชีวิตของแรงงานนะครับ มีทฤษฎีค่าจ้าง ค่าจ้างเราจะวัดค่าจ้างอย่างไรนะครับค่าจ้างเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับซึ่งจะมีทฤษฎีในการอธิบาย แล้วก็ในการ จ้างเนี่ยครับก็อาจจะมีการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้นนะครับ เนื้อหาอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นทุนมนุษย์ด้านการศึกษา และการอบรมนะครับ การเคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายมนุษย์นะครับทรัพยากรมนุษย์ย้ายจากประเทศหนึ่งย้ายจากภูมิภาคหนึ่งไปที่หนึ่งการอพยพนะครับการย้ายงานของแรงงานซึ่งทั้ง3ส่วนนี้แตกต่างกันนะครับก็นี่คือเนื้อหาที่สำคัญ แล้วก็เมื่อเราทำงานเราก็จะมีการรวมกลุ่มของแรงงานนะครับในองค์กรต่างๆ หรือ บางครั้งเราหางานไม่ได้นะครับหรือกำลังหางานอยู่เกิดการว่างงานก็จะมีทฤษฎีการว่างงานอธิบายนะครับซึ่งจะอธิบายใน ภาพของ macroeconomics กับ microeconomics นะครับ รวมทั้งเมื่อการว่างงานแล้วรัฐจะมีนโยบายอย่างไรนะครับ ถัดไปก็ เป็นเรื่องของตลาดแรงงานนะครับกับการผลิตและการค้าระหว่างประเทศเราก็ขยาย ความออกจากขอบเขตของประเทศเป็นเรื่องของการค้าระหว่างประเทศว่าตลาดแรงงานมีอิทธิพลมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ แนวคิดทฤษฎี การจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับในองค์กรนี่เป็นส่วนที่2ซึ่งเป็นมองในเชิงการบริหารนะครับบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ในองค์กร นะครับกระบวนการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ มีทั้งแนวคิดทฤษฎีแล้วมีกระบวนการจัดการอย่างไรนะครับ องค์กรแห่งความสุขนะครับและก็การพัฒนาผลิตภาพในองค์กรหนึ่งจัดการแล้วให้เกิดความสุขอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อจัดการแล้วมันทรัพยากรมนุษย์ก็เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ การพัฒนาและการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่ยั่งยืนนี่คือเนื้อหาหน่วยสุดท้ายนะครับเราจะทำให้เกิดความยั่งยืนในการจัดการอย่างไรนะครับ คณะกรรมการปรับปรุงชุดวิชานี้นะครับก็มีรองศาสตราจารย์ดร.พิทักษ์ศรีสุขใสนะครับเป็นประธานกรรมการและบรรณาธิการร่วม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อดิเรกวัชรพัฒนกุลเป็นกรรมการและบรรณาธิการ รองศาสตราจารย์ดร.วิมุตติวานิชเจริญธรรมนะครับ อาจารย์ดร.ณัฐปาฒนันทิวัฒน์กุลนะครับอาจารย์ดร.ยุทธภูมิธนากิจบริสุทธิ์นะครับ อาจารย์ดร.นพวรรณ พจน์พิสุทธิพงศ์นะครับ อาจารย์ดร.ศิริรัตน์จำแนกสารนะครับอาจารย์ดร.วชิระพรหมวงศ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภูรินันท์อดิทิพย์ยางกุลนะครับและ นางอาภรณ์กิจมนูเป็นผู้ช่วยเลขานุการนะครับ ทั้ง 15 หน่วยนั้นก็จะมีหน่วยที่1นะครับ2 3 4นะครับก็จะเป็นทรัพยากรเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรมนุษย์นะครับ แล้วก็6 7นะครับ8 9 10นะครับก็ยังเป็นเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรมนุษย์นะครับอธิบายตั้งแต่ภาพเล็กๆจนถึงภาพกว้างในระดับระหว่างประเทศนะครับแล้วก็11 12 13 เป็นเรื่องการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับตั้งแต่แนวคิดกระบวนการนะครับแล้วก็องค์กรแห่งความสุขนะครับ ซึ่ง รวมทั้งนะครับทรัพยากรมนุษย์กับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับและหน่วยสุดท้ายเราจะบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ให้ยั่งยืนได้อย่างไรนะครับซึ่งทั้ง 15 หน่วยนี้ก็ ไล่เรียงลำดับตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวจนถึง เรื่องที่กว้างขึ้นนะครับ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในนี้ก็คือหน่วยที่5นะครับเรื่องทฤษฎีค่าจ้างเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็หน่วยที่ 9 ทฤษฎีการว่างงานและนโยบายของรัฐนะครับหน่วยที่ 10 คือตลาดแรงงานกับการผลิตและการค้าระหว่างประเทศนะครับ สิ่งสำคัญในเนื้อหาเกือบทุกหน่วยเราเพิ่มแนวคิดทฤษฎีนะครับนักศึกษาศึกษาเรื่องนี้แล้วจะได้รู้ว่าทฤษฎีที่อธิบายแต่ละเรื่องนั้น มีอะไรบ้างและอธิบายอย่างไรนะครับ เพื่อให้นักศึกษาจับต้องได้นะครับก็คือเราจะเพิ่มตัวอย่างงานวิจัยในแต่ละหน่วยทั้ง 15 หน่วยเลยนะครับว่าถ้าเอาแนวคิดเหล่านี้ไปใช้แล้วนักศึกษาจะ สามารถนำ ตัวอย่างงานวิจัยเหล่านี้นะครับไปทำวิทยานิพนธ์หรือการค้นคว้าอิสระได้นะครับซึ่งจะช่วยนักศึกษาประยุกต์ใช้ทฤษฎีนะครับและแบบจำลองจากงานวิจัยได้นะครับ เราก็จะขยายความนะครับและเพิ่มเติมการวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรมนุษย์ที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับนี่คือที่เราเพิ่มเติมนะครับและก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายที่สำคัญนะครับ วิธีการศึกษาก่อนที่จะศึกษานักศึกษาต้องเตรียมตัวก็คือก่อนศึกษาชุดวิชานี้ก็คือนักศึกษาได้เรียนทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ขั้นสูงมาแล้วนะครับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ขั้นสูงจะอธิบายเรื่องทฤษฎีนะครับทั้งระดับเศรษฐศาสตร์มหภาคและก็เศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับในการศึกษาประมวลสาระนักศึกษาต้องอ่านผลลัพธ์การเรียนรู้นะครับว่าเขาบอกว่าอย่างไรนะครับแล้วก็ในแนวการศึกษานี้จะมีสิ่งสำคัญที่นักศึกษาควรจะต้อง ไปทำความเข้าใจแล้วก็อ่านเพิ่มเติมอ่านในแนวการศึกษาคือกิจกรรมนะครับซึ่งจะเป็นแนวการทำข้อสอบนะครับว่าถ้า เขาออกข้อสอบมาอย่างนี้แล้วเราจะทำได้หรือเปล่าแล้วก็ยังมีแผนกิจกรรมมีสื่อมีระบบ e-learning มีสัมมนาเสริมที่จะช่วยให้นักศึกษาได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง ในวิชานี้นะครับก็จะทำให้นักศึกษาได้เข้าใจนะครับถึงวิธีการนะครับการจัดการทรัพยากรมนุษย์แล้วก็ มองในแง่เศรษฐศาสตร์ว่า ทฤษฎีนั้นทฤษฎีเกี่ยวกับมนุษย์ Human Capital เนี่ยครับ เรามีทฤษฎีอะไรบ้าง ซึ่งจะช่วยให้นักศึกษาวิเคราะห์นะครับ สิ่งที่ อยากจะให้นักศึกษาได้โฟกัสมากนะครับ มากที่สุดก็คือในแต่ละหน่วยจะมีตัวอย่างของงานวิจัยและแบบจำลอง ซึ่งนักศึกษาสามารถนำไปใช้ทำ IS หรือวิทยานิพนธ์ได้ แล้วก็เป็นแบบจำลองเป็นสมการเชิงเส้นง่ายๆนะครับ ซึ่ง จะเป็นประโยชน์ในการที่เรา ไม่ต้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ